ท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ก็เป็นแนวทาง19เป็นแนวทาง16นะท่านกยนะ16กย ใบนี้ก็รัชนก เบ่งปันตัวเดียว10บนนะท่านผู้ชม ก็ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะ ตัวเดียวนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9นะแบ่งปัน9ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากนะแบ่งปัน9แนวทางที่แล้ว0643ผ่านครบนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆนะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆเข้ามาเก่าๆก็ อย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านนี้ เบ่งปันท่านดับ10บนนะชัดนะท่าน จัดเด่น ใบนี้ก็เป็นท่านดาบนะท่านนะ ท่านก็แบ่งปันดับ7นะ ดับ7ตัวเดียวนะ เราไปซูมกันบ้างว่าอดีตผ่านไหมเอ่ยอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ ผ่านยาวๆนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7นะ ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ชุด3ตัวนะท่านใบแดง ท่านใบแดงก็แบ่งปัน220 232 773 383 404 883 775 446 331 171 500 141 636 686 441 440 แบ่งปันรวม16คู่ แบ่งปัน16ชุดนะ16ชุด3ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็ อินทรนะท่าน ท่านอินทรก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทางดับล่างตัวเดียวนะดับตัวเดียวล่างดับล่างตัวเดียว แบ่งปันดับแปด แบ่งปัน ดับแปดตัวเดียวนะ อดีตก็ สรุปแล้ว ก็ ผ่านนะมีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง46หลุดนะ46หลุด ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุด3ตัวนะท่าน ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่านผู้ชมนะ867ก็ผ่าน606ก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชม378 379 478ตามด้วย479นะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันรวม4ชุดนะท่านผู้ชมนะ4ชุดนะ เป็นแนวทางนะ ขอบคุณมากครับข้อมูลที่แบ่งปันนะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ วันที่15แล้วนะ แป๊บเดียวก็วันที่15แล้วครับท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็ท่าน หมาน้อยนะหมาน้อยคอยรัก ท่านก็แบ่งปัน อีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วยนะ ชุดบูน2ตัว 2 3 2 4 1 3 1 4นะ4ชุด แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลนะ ใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แนวทางดับ10บนแบบ2ตัวอีก1แนวทาง ทกทีนะทกที ก็ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็ดับผ่าน เบ่งปันดับ2ตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5กับ6ดับ5แล้วก็ดับ6นะ ดับ2ตัวเป็นแนวทางดับ10บน แนวทางที่แล้วก็ดับ5กับ6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5และก็6ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางเด่นเหนือ และก็เด่นใต้นะ เด่นเหนือเด่นใต้นะ แบ่งปันเด่นเหนือที่4 6 5จับคู่กับ37นะจับคู่กับ37ก็แบ่งปันคู่34 35 36 47 57 67นะ ก็เป็นแนวทางคู่เหนือ คู่เหนือนะท่าน คู่เหนือก็คือคู่2ตัวบน ต่อไปครับเด่นใต้นะเด่นใต้ เป็นแนวทางเด่นล่าง แบ่งปัน09 90นะท่านผู้ชม09 90นะ เด่นใต้ เด่นล่าง ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลนะที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ชุดเดียวนะท่านผู้ชมนะชุดเดียวนะ เบ่งปัน53นะ53เบ่งปันชุดเดียว53ก็ เป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบนะท่านให้พิจารณาด้วยนะ ไปต่อกันนะต่อไป ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันชุด3ตัว ชุด3ตัวนะท่าน827 827ชุดเดียวนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันชุดเดียวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณจริงๆนะที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็ท่าน หมาน้อยคอยรัก แบ่งปันแนวทางชุด3ตัวนะ แบ่งปัน แนวทางชุด3ตัว ท่านก็ แบ่งปันชุด2 3 2 1 3นะท่าน2 1 3แล้วก็2 1 4นะ2 1 3 2 1 4 2 2 3 2 2 4นะ ก็แบ่งปันรวม4ชุดนะท่านผู้ชม หมาน้อยคอยรักนะเจ้าของแนวทาง2 1 3 2 1 4 2 2 3 2 2 4แบ่งปัน4ชุดนะ ก็ ขอบคุณมากเลยข้อมูลเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ เอกทัคคะ คู่เดียวล่าง เอกทัคคะ แบ่งปันคู่เดียว คู่เดียว2ตัวล่าง เบ่งปาน57 57นะท่านชุดเดียวนะ ชุดเดียวตรงด้วยนะท่านผู้ชม เน้นตรงนะ เอกทัคคะวิระยะยันขอบคุณจริงๆ ใบนี้ครับท่านใบนี้ เบ่งปันทาน ล่าง5สูตร5สูตรนะสูตรที่1 2 3 4 5 5สูตร เราไป ชมกันอดีตครบ 8 9ครบ1 2ครบ4 6ครบ8 2ครบ4 9ครบ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ1 3 7นะ1 3 7ก็7 ชน 3เที่ยวเน้น7 1กับ3รอง จับคู่7 1 7 1 7 3และก็การ1 3ก็7 1 7 3นะ รอง1 3นะท่านกลับตัวด้วยนะจับคู่นะ ก็ ขอบคุณมากครับท่าน เจ้าของข้อมูล และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเราพบกันใหม่นะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ ขอบคุณเลยก็ขอสวัสดีครับผม